เอาละครับ ตอนนี้แอป HOOQ นะฮะก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะฮะ ก็เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ store นะฮะสำหรับแอป HOOQ เนี่ยก็จะลงทะเบียนผ่านอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้ด้วย อ่าอันนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะครับ อ่าก็จะมีเป็น ตัวอย่างเป็นใบ ปะหนังนะครับ อ่าจะมีทั้งทีวีโชว์นะฮะแล้วก็มี movie นะครับ อ่าตรง browse นะฮะสมมติว่าเราอยากจะ อ่าหาหนังของ จี ที เอส นะครับ อ่าก็จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าจะมีหนังอะไรบ้างนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Watch Later นะฮะแล้วก็ นี่ก็จะเป็นการ เลือก หนังหรือว่าซีรีส์หรือว่าเป็น movie ที่เราสนใจ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เล่นนะฮะว่าเราจะเล่น นี่ไงฮะอันนี้ก็จะเป็น การดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดก็จะเป็นการดาวน์โหลด มาดูในเครื่องนะฮะก็จะเลือกเป็น low quality medium แล้วก็ high นะฮะ อ่าอันนี้ก็ ต้องแนะนำให้ต่อ Wi-Fi ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเปลืองเน็ตมือถือ นะครับ อ่าอันนี้เราก็จะเลือกให้มัน save preference เราได้นะ อ่าถ้าเกิดเราจะอันนี้เราก็ดาวน์โหลดไปนะฮะหรือว่าถ้าจะเล่นนะครับ อ่าอันนี้ดาวน์โหลด in process มันก็เลยยังเล่นไม่ได้เนาะ อ่าอันนี้ก็คร่าวๆสำหรับการ ใช้งานอ่ะดูตัวนี้ดีกว่าเนาะตัวดาวน์โหลดเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดนะฮะ อ่าแล้วก็ Watch Later นะฮะเมื่อกี้เราก็กดเลือกตรงนี้ไปเนาะ Favorite นะเมื่อกี้ที่เรากดรูปหัวใจนี่แหละ History ก็เป็นทีวีโชว์ที่เราดูนะฮะแล้วเราดูอะไรไป นะ ก็จะมี setting setting มาดูอันนี้ฮะก็จะเป็นเรื่องของ display language ก็จะมีไทยอังกฤษแล้วก็มีอินโดนะ audio นะฮะอ่าดูซิมีไทยไหม อ่าก็เป็นไทยได้หรือ subtitle นะเลือกได้นะฮะจะเป็นอะไร นะดูซิมีไทยไหมอ่าไทยมีไทยก็ play playback นะฮะ อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดเมื่อกี้นี่แหละอ่าแล้วก็นี่อันนี้บอกว่า mobile data usage ก็ จะใช้ data usage หรือว่า สี่จี สามจี ในการ stream หรือเปล่านะแล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอ ถ้าเราไม่เอาเราก็ปิดตรงนี้เพื่อว่าจะได้ใช้เฉพาะ Wi-Fi เนาะ Subscription นะฮะก็ตอนนี้เรา ทดลองใช้งาน เจ็ด วันอยู่ นะฮะอ่าอันนี้ก็ Auto Renew นะครับตรงนี้ต้องดูนี้ Auto Renew เป็น off อยู่ Manage Subscribe นะฮะก็จะมี เจ็ด วัน สี่สิบห้า บาทนะฮะสามสิบ วัน หนึ่งร้อยสิบเก้า เก้าสิบ วัน สองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือว่าครึ่งปี ห้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ หนึ่ง ปีนะฮะ unlimit เลย หนึ่งพันหกสิบเก้า บาทนะฮะเราก็ติ๊กได้ว่าจะให้ auto renew หรือเปล่า อ่า นี่ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะจ่ายจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อนะฮะหรือว่าถ้ามีโค้ด voucher ก็ ใส่ตรงนี้ได้ นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆของตัว แอป HOOQ นะฮะ ดาวน์โหลดได้ที่ Store ได้เลย ขอบคุณครับ